สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ย มาพี่น้องสระผมมาใหม่ๆค่ะพี่น้องจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง พี่ กับข้าวข่อยนะพี่น้อง อันหนึ่งปลาสลิดอีกแล้วพี่น้องอยากกินแล้วก็มีแก้วเนาะค่ะ แก้วแก้วแก้วนะคะแล้วก็จะมีส้มผักค่ะพี่น้อง ส้มผักบัวกับส้มผักเสี้ยน สิหิวข้าวจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า มาจ้ำแจ่วนำกันเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ มาจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าข้าวเหนียวบ่หลาย บ่เป็นหยังกินผู้เดียวคือเก่า กินคนเดียวเหมือนเก่าค่ะพี่น้องจ้า ก่อนอื่นจ้ำแจ่วก่อนนะพี่น้อง แซ่บ ส้มผัก แจ่วเขาบ่ ข่อยใส่นั่นพี่น้อง ข่อยใส่น้ำปลาร้าปรุงเนาะแล้วก็ ตำหอม ตำหัวหอมแล้วก็ใบหอม ใส่แค่นั้นเอง ลุยแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวบ่หลายค่ะ อิ่มอยู่ดอกบ่หลายก็ได้ข้าวเจ้าก็มีค่ะพี่น้อง ข้าวสวยก็มี จ้ำแจ่วค่ะพี่น้องค่ะ หอมหอมแจ่ว ส้มผักอัน น้องสะใภ้เอาให้ ส้มผักบัว ส้มผักบัวกับส้มผักอัน ผักเสี้ยน เอามาแต่บ้านเอามาแต่ศรีสะเกษ บ้านเขาเจ้าปลูกหอม ปลูกหอมแล้วมีผักอัน ผักเสี้ยนผักอะไรมันขึ้นมา แม่ไง แม่น้องสะใภ้ คั้นมา ไม่ใช่ดอง เขาก็เอิ้นเพิ่นดองคือกันเพราะว่าเพิ่นกับ เป็นฝ่ายดอง <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปกินน้ำเหล้าด้วยล่ะ มาได้นั่นได้นี่มาฝาก ฝากมาให้น้องไผ่ หอมมั้งสิ <coughs> มันจะหอมมันจะเข่าพี่น้องปลาแดกมัน กินน้ำ แซ่บเลยพี่น้อง กินก้าง กินปลามันก็มีก้างเนาะพี่น้อง ต้องค่อยกิน อันผักนี่ก็สิไปปุ้มยัดบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าฟันเฮาบ่ดีผู้เฒ่าเนาะ <laughs> คนมีอายุ สิไปปุ้มยัดบ่ได้พี่น้อง แขกฟันบ่ดี แล้วมันงำบ่แหลกมันติดคอ ค่อยกินเอาเนาะพี่น้องจ้า ข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ค่อยกินค่อยยำ ปลาสลิด ค่อยมักค่ะ ปลาแดดเดียวเอามานึ่งแซ่บเด้อพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยังก็ตามเด้อพี่น้อง ถ้าแดดเดียวแล้วเอามานึ่งแซ่บโลด มันบ่แห้ง มันก็บ่แซ่บ เพราะว่า เขาหมักไว้แล้วมันเข้าน้ำเข้าเนื้อพี่น้อง มันก็เลยแซ่บ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลาช่อนปลาค่อคือกัน แดดเดียวเอามานึ่งจั่งซี้เลยแซ่บ หลวงพ่อบัว ผักเสี้ยน มื้อแล้วค่ะพี่น้อง เหลืองผักกาดขาว อร่อย เข้ากัน ส้มผักกับแจ่ว ภาษาผมไหมพี่น้อง มื้อนี้ แจ่วแซ่บแซ่บพี่น้อง คิดว่าสิได้ไปธุระพี่น้อง นึ่งผักกาดขาว ยำง่ายอยู่พี่น้อง ผู้ลางคนกัดบักพริก กัดบักพริกหน่วยใส่นำ ข้อยย้านพี่น้อง <laughs> ข้อยย้านมันเผ็ด มันเผ็ดแล้วมันสมัก มันบ่แซ่บ อ่ะ มันเผ็ดแล้วมันสิสมัก มันสิใจขาด กินซ้ำเขากินได้ ไปเลียนแบบผู้ใดนะพี่น้อง กินสไตล์ของเฮานี่ล่ะ ผู้เพิ่นชอบเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งหั่นล่ะ ผู้เพิ่นบ่ชอบเพิ่นก็ปัดหนีหั่นน่ะ สองอย่าง